อันนี้เป็นแนวป้องกันที่ผมทำเพื่อ ลดแรงกระแทก ของคลื่นที่มาจาก พวกเรือหางยาว เพราะประตูผม เกือบจะพังเพราะบ้านอื่นพังมาแล้วหลาย หลายบ้านเลย พวกประตูเหล็ก ดึงปิดแบบรุ่นใหม่อะที่เบาๆของผมมันรุ่น20 ปีแล้ว อดทน ก็ทำตัวเหมือนตัวบีเวอร์ครับ เหมือนและนักทำลายใต้น้ำในเวลาเดียวกัน ทั้งวันเมื่อวาน เอาโอ่งนะครับมา ใส่น้ำ วางทับ แล้วพวกโอ่งเหลี่ยม อิฐบล็อกจากอิฐบล็อกที่ก่อสร้างไว้ กันน้ำเข้าบ้านก็ถล่มหมดแล้วเนื่องจาก แรงคลื่นหรือว่าเรือชนไม่ทราบเหมือนกันเพราะด้านข้างยังพอใช้ได้อยู่ อันนี้ไม่ใช่มอไซค์ผมครับอันนี้ ของพี่เอกร้านอินเทอร์เน็ตหลังบ้าน เมื่อวานคลื่นแรงมาก วันนี้ยังโอเค น้ำลงไปละ ลงประมาณ1ขั้นบันไดครับ สหายบาวข้างในก็ไม่เหลือ กู้ได้แต่สินค้าครับ แต่ตรงประตูสหายบาวยัง มีเหล็ก ประตูเหล็กยืดที่ยังพอชะลอ แรงน้ำ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ขึ้นลงทางบันไดเนี่ยครับ ครับ
โทรศัพท์
เดี๋ยวผมโทรกลับไป
อะไรวะบอลต้นลัสต้าเลย
พี่รับแม่งเลย
อะ
รับเลยก็ได้พี่
ติดไปแล้ว
ก็หวังว่า น้ำจะลงเรื่อยๆนะครับใน 2-3 วันนี้ แต่โชคดีที่บ้านผมยังมีไฟฟ้าใช้น้ำประปาก็ไหลแล้ว ขี้เยี่ยวอาบน้ำสบายหน่อย ไม่เหมือนหลายวันที่แล้วอยู่แบบ เหมือนมนุษย์ถ้ำอยู่กับพี่บูล แต่โชคดีที่มี อุปกรณ์การเสพเยอะเหล้ายาปลาปิ้งมี บิ๊กซียังข้ามฝั่งไปได้แล้วก็ บิ๊กซีไปทางเนี้ยครับ ข้ามฝั่งไปแล้วก็ เดินข้ามไปได้เลย เวลาเดินขาออกจะค่อนข้างง่ายแต่ว่า ขาเดินเข้ามานี่ เมื่อยขามาก เสียเงินจ้างเรือดีกว่า20 บาท ทีก็40 บาทแล้วแต่ ความจังไรของแต่ละ คนเรือนะครับไม่ได้จังไรทุกตัวเป็นบางตัวเมื่อวานก็ด่าไปคน เสือกโวยวาย ก็ขอให้พี่น้องชาวไทย จง มีพลังในการต่อสู้แล้วก็ อนาคตต่อไปอย่าสะสมสมบัติให้มันมาก เอาแต่พอดีจะได้ขนย้ายง่ายนะครับ และแทนที่จะซื้อรถใหม่ผมว่าซื้อเรือดีกว่า สวัสดีครับ